เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับเดี๋ยวสักครู่นะครับจะเป็นช่วงเล่าลือพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของคำเตือนเกี่ยวกับไข้เลือดออกแล้วก็มาลาเรียนะครับ พูดคุยกับนายแพทย์อภิญญานิรมิตสันติพงศ์รองผู้อำนวยการสำนักโรคติดต่อนำโดยแมลงกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าลือนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์สีชมพูจากธนาคารออมสินเพียง1รางวัลเท่านั้นนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ ทาง SMS พิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังครับ เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับส่วนจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับเราได้เพิ่มช่องทางในการรับชมรายการย้อนหลังผ่านทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟัง และสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกได้ในเพจเล่าสู่กันฟังนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดไว้ได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อบ้านดีหนี้เบา โดยธนาคารจะมอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าสินเชื่อบ้านของธนาคารอื่นนะครับที่อยากจะรวมหนี้ กับหนี้อื่นๆเพื่อเป็นการช่วยลดภาระดอกเบี้ยแล้วก็ค่า งวดนะครับโดยวงเงินสินเชื่อสำหรับสินเชื่อบ้านดีหนี้เบานั้น สูงสุดไม่เกิน10ล้านบาทนะครับมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน25ปีด้วยกัน ทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อบ้านดีหนี้เบานะครับโดยจะมอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าสินเชื่อบ้านจากธนาคารอื่นนะครับสามารถนำมารวมหนี้เอาหนี้มารวมกันกับหนี้อื่นๆนะครับซึ่งจะช่วย ลดภาระของดอกเบี้ยแล้วก็ค่าผ่อนชำระได้นะครับโดยมีวงเงินส่งสินเชื่อไม่เกิน10ล้านบาทแล้วก็มีระยะเวลาการชำระคืนนาน25ปีนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อบ้านดีหนี้เบาของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับมีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน10ล้านบาทคำถามคือมีระยะเวลา ในการชำระคืนเนี่ยนานเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันเช่นเคยครับธนาคารออมสิน ขอแจ้งเตือนนะครับว่าขณะนี้ได้มีกลุ่มมิจฉาชีพได้ใช้กลอุบายสารพัดรูปแบบในการหลอกลวงประชาชนจนทำให้มีผู้ที่ ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับจึงขอย้ำเตือนให้ลูกค้าและประชาชนเพิ่มความระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นโดยการไม่พูดคุยโทรศัพท์กับคนที่ไม่รู้จักนะครับไม่หลงเชื่อกดรับสิทธิ์จากลิงก์เงินกู้ผ่านทาง SMS หรือว่าทาง LINE ใน Facebook ไม่ไปดาวน์โหลดโปรแกรมนอกเหนือจากแหล่งที่ได้รับการควบคุมและรับรองความปลอดภัยจากผู้พัฒนาระบบปฏิบัติการที่เป็น Official Store นะครับไม่ว่าจะเป็น Play Store หรือว่า App Store ก็ตาม ไม่กรอกข้อมูลส่วนตัวหรือว่าเลขรหัส OTP เลขที่บัญชีเงินฝากเลขบัตรประจำตัวประชาชนในแอปพลิเคชันส่งมาให้โดยที่ไม่รู้จักอย่างเด็ดขาดนะครับและควรจะมีการอัปเดต Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดอยู่เสมอและขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ธนาคารไม่มีนโยบายที่จะสอบถามข้อมูลส่วนบุคคลจากลูกค้าและไม่มีนโยบายแจ้งการอนุมัติสินเชื่อ ทำรายการผ่าน SMS หรือว่า Line ใน Facebook นะครับธนาคารได้มีการปรับปรุงพัฒนาระบบรักษาความปลอดภัยของ Mobile Banking อย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นขอให้สังเกต Line Official Account ของจริงจะปรากฏเป็นโล่สีเขียวหรือว่าโล่สีน้ำเงินตรงกลางจะมีดาวสีขาวปรากฏอยู่ด้วยนะครับและขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องผ่านช่องทางต่างๆของธนาคารออมสินไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ www.gsb.or.th หรือจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ MyMo หรือจะเป็นโซเชียลมีเดียช่องทาง GSB Society หรือว่า GSB Now ก็ได้นะครับหากผู้ใดพบเห็นผู้ที่มีพฤติกรรมเป็นที่น่าสงสัยอาจจะมีการแอบอ้างหรือหลอกลวงเนี่ยนะครับขอให้รีบแจ้งทาง GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 นะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.ขอเชิญชวนผู้ใช้ทางพิเศษนะครับเตรียมเงินให้พอดีกับค่าผ่านทางพิเศษเพื่อความรวดเร็วและลดปัญหาการจราจรหนาแน่นบริเวณหน้าด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษนะครับหรือไม่ก็เปลี่ยนมาสมัครโดยใช้ระบบ Easy Pass ซึ่งปัจจุบันนี้การทางพิเศษลดราคาค่าเติมเงินสำรองในบัตรขั้นต่ำสุดเหลือเพียง300 บาทเท่านั้นนะครับโดยสมัครได้หลายช่องทางเช่นสมัครด้วยตนเองที่จุดบริการ One Stop Service Center อาคารศูนย์บริหารทางพิเศษการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งจะเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ยกเว้นวันหยุดราชการนะครับระหว่างเวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 15:30 น.นะครับหรือที่ศูนย์บริการลูกค้าบัตรเครดิตขออภัยครับศูนย์บริการลูกค้าบัตรอัตโนมัติ Easy Pass Fast Track Easy Pass Fast Service นะครับที่สถานีบริการน้ำมันปตท.บริเวณจุดพักรถบางนาขาออกนะครับหรือว่าทางด่วนขั้นที่1บางนาขาออกนะครับเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ระหว่างเวลา 9:00 น.ถึง 15:30 น.นะครับหรือจะเป็นอาคารด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษทุกสายทางซึ่งเปิดให้บริการระหว่างเวลา 5:00 น.ถึง 22:00 น.นะครับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อได้ที่ 1543 นะครับติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวน ออมเงินกับสลากออมสิน2ปีซึ่ง มีทั้งแบบที่เป็นใบสลากหรือว่าสลากแบบเดิมเนี่ยนะครับกับแบบดิจิตอลโดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลทุกเดือนเป็นระยะเวลานาน2ปีนะครับรางวัลสูงสุดเป็นรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทและนอกจากนี้ครับเพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่นะครับธนาคารออมสินได้มอบ เพิ่มรางวัลพิเศษอีกจำนวน24รางวัลด้วยกันรางวัลละ1ล้านบาทรวมมูลค่า24ล้านบาทนะครับสนใจก็ฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือว่าจะฝากผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับ หมดเขตรับฝากวันที่31มกราคม2566นี้นะครับซึ่งถ้าหากว่าถอนก่อนที่จะครบกำหนด6เดือนเนี่ยก็จะต้องมีการหักส่วนลดตามอัตราที่ธนาคารกำหนดเอาไว้นะครับ บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดขอเชิญชมและเชียร์การแข่งขัน Honda LPGA Thailand 2023 เพื่อชิงเงินรางวัล รวม 1,700,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ62ล้านบาท โดยการแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่16นะครับซึ่งเป็นการเดินวงสวิงของนักกอล์ฟหญิงรายการระดับโลกกว่า70คนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นนานาเคิร์สแมสเซนซึ่งเป็นแชมป์ปีล่าสุดนะครับรวมไปถึงโปรกอล์ฟขวัญใจชาวไทยอย่างแพตตี้ประพังกร ธนัทธนกิจเมเอริยาจุธานุการและก็โมมริยาจุธานุการนะครับแล้วก็รุกกี้ดาวรุ่งของปีนี้จีนอัธยาธิติกุลพร้อมด้วยโปรกอล์ฟชั้นนำอีกมากมายนะครับการแข่งขันจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ที่สยามคันทรีคลับโอคอสพัทยานะครับการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นการกลับมาจัดงานอย่างเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกหลังจากได้จัดแบบสนามปิดมาตั้งแต่ปี 2019 นะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าลือเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับนายแพทย์อภิญญานิรมิตสันติพงศ์รองผู้อำนวยการสำนักโรคติดต่อนำโดยแมลงกรมควบคุมโรคนะครับเรื่องของไข้เลือดออกกับมาลาเรียนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับ สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับคุณหมอครับสองโรคนี้
ครับก็ ต้องเรียนว่าถ้าดูตั้งแต่ต้นปีนะครับสำหรับโรคไข้เลือดออกเนี่ย
ครับ
จนถึงข้อมูล วันที่ 18 มกราคมนะฮะ ก็ผู้ป่วยสะสมเนี่ย 986 รายนะครับ 986 ราย ซึ่ง ถามว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะฮะในช่วงเวลาเดียวกัน นั่นคือหมายความว่าถ้าเทียบกับปี 2565 นะฮะ
ครับ
วันที่ 1 ถึง 18 มกราคม 2565 จำนวนเท่าไหร่ ตอน 2565 ณ ช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย ผู้ป่วยไข้เลือดออกเนี่ยจะอยู่ที่ 252 รายที่
252
ราย ครับปีนี้นี่ 986 ก็เพราะฉะนั้นก็จะ
โอ้โห
มีจำนวนที่ เพิ่มขึ้นนะหรือมากกว่าปีที่แล้ว
ครับ
ครับ แล้วก็พูดถึงปีนี้ก็ จนถึง วันที่ 18 มกราคมเนี่ยก็ รายงานผู้เสียชีวิตมา1รายนะครับในขณะที่ปีที่แล้วนั่น
อืม
ช่วงเวลาเดียวกันอาจจะยังไม่ได้มี ผู้เสียชีวิตถูกรายงานเข้ามาครับ
ครับ
อันนั้นคือเรื่องของไข้เลือดออกครับ
ไข้เลือดออกนะฮะ มาลาเรียครับอาจารย์
ส่วนภาค ส่วนมาลาเรียนะฮะ มาลาเรียเนี่ยก็เรียนว่านะฮะข้อมูลช่วงเวลาใกล้เคียงกันนะครับก็คือประมาณวันที่1ถึงวันที่19มกราคมเนี่ย
ครับ
ก็ผู้ป่วยสะสม479ราย
ครับ
นะ479ราย อันนี้ก็ เพิ่มขึ้นจาก ถ้าเทียบช่วงเวลาเดียวกันเหมือนกันนะฮะก็ อาจจะมากกว่าปีที่แล้วด้วย
อืม ครับเพราะฉะนั้นปัจจัยอะไรฮะคุณหมอฮะถึงได้มีปริมาณเพิ่มขึ้นได้
ครับต้องเรียนอย่างนี้ฮะคือถ้าดู จากจำนวนผู้ป่วยเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเอาของเรื่องไข้เลือดออกกันเนี่ย
ครับครับ
ก็เรียกว่าเดือนพฤศจิกายนธันวาคมของปี65นะฮะ ก็เรายังมีจำนวนผู้ป่วยอยู่ในระดับหนึ่งต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
ครับ
ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อมันข้ามนะฮะมาปีใหม่แล้วเนี่ยนะฮะปี66แล้วเนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ยผู้ป่วยเก่าที่มีอยู่เนี่ย ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงอันหนึ่งครับคือหมายความว่าถ้าในพื้นที่นั้นนะครับมี ผู้ป่วยนะครับแล้วก็มีเวกเตอร์นะมีพาหะก็คือยุงลายนะ
ครับ
มันก็สามารถที่จะแพร่ระบาดไปยังบุคคลอื่นได้นะ
อืม
อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญ แล้วก็ในส่วนของไอ้ตัวของพาหะเนี่ยถ้ายังมีในส่วนของแหล่งเพาะพันธุ์นะครับลูกน้ำยุงลายนะครับ ภาชนะอะไรต่างๆที่ยังมีน้ำขังอยู่เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวส่งเสริมให้ ตัวของยุงลายในพื้นที่นั้นในชุมชนนั้นเนี่ยนะมีเพิ่มมากขึ้นได้นะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นปัจจัยสืบเนื่องครับก็ทำให้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า จะเห็นได้ว่า ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าณ ปัจจุบันนี้นะครับ การ เรียกว่าการใช้ชีวิตนะฮะความเป็นอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เรียกว่า จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมแล้วนะฮะคือหมายความว่าในช่วง
ออกนอกบ้านได้ง่ายขึ้นนะอาจารย์
ใช่ครับก่อนนั้นเนี่ยในช่วงโควิดอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ จะเห็นได้ว่ามันจะถูกจำกัดในการเดินทางในการไปยังสถานที่ต่างๆนะครับโรงเรียนเองก็ยัง
ครับ
อาจจะมีการปิดเรียนนะครับเรียนทางออนไลน์นี้เป็นต้นแต่ตอนนี้ทุกสิ่งอย่างเนี่ยได้กลับคืนเรียกว่าสู่ปกติแล้วเพราะฉะนั้น อะไรเสี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่างๆอย่างที่เคยคุยไว้นะครับว่าอย่างโรงเรียนเนี่ยนะถ้ายังมีแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายนะครับแล้วก็เด็กนักเรียนไปเรียนหนังสือนะครับมีเด็กนักเรียนไปเยอะเลยนะฮะ
ครับ อืม
แล้วเกิดมีคนใดคนหนึ่งป่วยขึ้นมาเนี่ยมันก็พร้อมที่จะมีการแพร่ระบาดเกิดขึ้น
ครับ
ก็เป็นลักษณะแบบนั้นเกิดที่ทำให้จำนวนป่วยเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
ครับเอาละพอ
ส่วนของครับ
เชิญนะคุณหมอเชิญต่อฮะ
ส่วนของไข้มาลาเรียนะฮะอันนี้ก็ต้องเรียนว่านะฮะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วถ้าเราดูสถานการณ์เนี่ย ตัวของไข้จำนวนของผู้ป่วยไข้มาลาเรียเองเนี่ยจะไป พบผู้ป่วยมากเนี่ยตรงจังหวัดที่มีชายแดนโดยเฉพาะทางฝั่งตะวันตกนะฮะคือที่มีชายแดนกับทางเมียนมานะครับ
ครับ ติดไปที่เพื่อนบ้านนะฮะ
ความหมายก็คือใช่ครับตั้งแต่จังหวัดตากนะฮะแม่ฮ่องสอนกาญจนบุรีเหล่านี้นะฮะก็จะมีจำนวนผู้ป่วยที่จะค่อนข้างมากอันนี้เราก็ต้องเรียนว่าการเขาเรียกว่าเคลื่อนย้ายของประชากรก็มีผลส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้มี
ครับ
เคสเพิ่มขึ้นมาได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในจังหวัดเหล่านี้นะฮะที่มีชายแดนติดกับทางเมียนมาเนี่ยก็ยังมีลักษณะของ ป่านะครับที่อุดมสมบูรณ์นะฮะความหมายก็คือว่าตรงนั้นนะก็จะเป็นแหล่งแพร่เชื้อของทางโรคมาลาเรียได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นในการเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงอยู่
อืมครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะป้องกันเนี่ยฮะคุณหมอมีคำแนะนำอะไรไหมฮะ
ครับสองโรคเนี่ย เรียกว่า จะเรียกว่าคนละด้านเลยนะฮะคนละ เรียกว่าคนละขั้วเลยนะ
คนละเรื่องกันเลย
คือ ครับคือไข้เลือดออกเนี่ย เรียกว่าเป็นโรคในเขตเมืองซะส่วนมากนะครับ
ครับ
เป็นเรียกว่าถ้าจำนวนป่วยเนี่ยก็จะเกิดในอำเภอเมืองในเขตที่เป็น ชุมชนเมืองอยู่กันหนาแน่นในเป็นต้นเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ก็จะเห็นว่าถ้า อยู่กันหนาแน่นแล้วก็มีแหล่งเพาะพันธุ์นะครับมี แหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายนะครับอย่างที่เรียนมีสามารถน้ำขังได้นะครับเศษภาชนะอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็พร้อมที่จะ เกิดไอตัวของ ตัวอ่อนของลูกน้ำยุงลายลูกน้ำยุงลายนะครับแล้วก็มีตัวเต็มวัยแล้วก็พร้อมที่จะมีการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกนะฮะอันนี้ก็เป็นลักษณะของ
ครับ อืม
ไข้เลือดออกเพราะฉะนั้นในการป้องกันเนี่ยแน่นอนครับหลักการก็คือต้องทำลายแหล่งเพาะพันธุ์เหล่านี้นะครับ
ครับ
หรือถ้ามียุงตัวแก่ก็ต้องพ่นนะครับพ่นสารเคมีถ้าจำเป็นนะฮะก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับ ส่วนของมาลาเรียเนี่ยจะเป็นในลักษณะว่า อย่างที่เรียนนะครับอยู่ตามจังหวัดที่มีนะฮะอย่างพื้นที่เสี่ยงก็คือในเขตพื้นที่ป่านะครับ
ครับ
แล้วก็ยุงที่นำโรคหรือว่าเชื้อไข้มาลาเรียเนี่ยจะเป็นยุงก้นปล่อง
อืม
ซึ่งลักษณะ ชีวนิสัยใช้คำว่าชีวนิสัยของมันเนี่ยจะไม่เหมือนยุงลาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการในการป้องกันควบคุมไม่เหมือนกันนะฮะในส่วนของยุงก้นปล่องเนี่ยนะครับหรือโรคไข้มาลาเรียเนี่ยคำแนะนำจะเป็นการนอนในมุ้งฮะ
นอนในมุ้งนะฮะ
เพราะว่ายุงก้นปล่องเนี่ยมักจะออกหากินพูดง่ายๆตอนกลางคืนฮะ
ตอนคืนอ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาในบ้านเรือนนะฮะ
ครับ
ของท่านเนี่ย โดยเฉพาะอย่างที่เรียนนะพื้นที่ที่อยู่ในเขตที่มีป่าอยู่เนี่ย
ครับ
ก็จะต้องนอนในมุ้งมุ้งเนี่ยต้องชุบสารเคมีด้วยเพื่อจะให้ยุงเนี่ยนะฮะมันมาเกาะแล้วก็อาจจะหนีไปหรือว่าตายไปนะฮะจะเป็น
อ๋อครับ อืม
concept จะเป็นแบบนั้นหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพ่นผนังบ้านด้วยสารเคมี นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นกิจกรรมที่ได้ทำอยู่นะครับ ในการไป
ครับ
เป็นมาตรการหลักว่างั้นฮะในการป้องกันควบคุมเรื่องของไข้มาลาเรียนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนั้น หรือถ้าทำงานนอกบ้านนะฮะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า outdoor นะฮะ outdoor transmission มันอาจจะเกิดการเรียกว่าถูกยุงกัดนะฮะจากการไปทำงานนะครับ คือไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับ ตอนกลางคืนนะ
ครับ
หรือ อาจจะเป็นประชากรกลุ่มเฉพาะนะ เช่นทหารเนี่ยเป็นต้นนะฮะ
ฮะ
อันนี้ก็อาจจะต้อง ถ้านอนเนี่ย อาจจะต้องนอนในมุ้งคุมเปลเขาใช้คำว่ามุ้งคุมเปลซึ่งสารเคมีด้วย
อ่า นึกภาพออกฮะนึกภาพออก
อันนี้ถึงจะป้องกันได้นะครับ หรือทายากันยุงในช่วงที่ไปมีกิจกรรม activity ในช่วงกลางคืน อย่างเงี้ยนะฮะถึงจะสามารถป้องกันในส่วนของไข้มาลาเรียได้จะเป็นลักษณะนั้น
อืม ครับ ฮะทีนี้ถ้าเกิดเป็นมีเชื้อเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะแสดงอาการแตกต่างกันไหมครับคุณหมอฮะ
ผมเรียนนี้ฮะทั้งสองโรคเนี่ย หลักๆก็คือมาด้วยอาการไข้นะฮะ
อาการไข้
ทั้งไข้เลือดออกและไข้มาลาเรียต้องเรียนว่าอาการหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องของไข้ ส่วนไข้เลือดออกจะมีอาจจะบอกว่ามีไข้สูงนะครับไข้สูงลอยอย่างที่เคยเรียนนะว่ามีไข้สูงลอยไข้ไม่ค่อยลดนะฮะกินยาลดไข้ก็อาจจะไม่ค่อยลดนะฮะส่วนของเรื่องของ
ครับ
มาลาเรียเนี่ยนะครับ อาจจะนะฮะแต่ว่าในปัจจุบันก็อาจจะไม่มี pattern หรือว่าลักษณะไข้แบบเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นระยะนะฮะ
อืม
อาจจะไม่มีลักษณะเป็นอย่างนั้นนะครับ อาการก็อาจจะ หรือไข้เป็นเวลาอย่างเงี้ยอาจจะไม่มีลักษณะนั้นอาการก็อาจจะเหมือนกับ
ครับ
โรค ที่มีไข้โดยทั่วไปนะครับ
ครับ
แล้วก็อาการอื่นๆอย่างเช่น อาการปวดศีรษะอ่อนเพลีย นะฮะหรือว่าปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ หรือแม้กระทั่งปวดท้องเนี่ยก็อาจจะมีได้เช่นกัน
อ๋อฮะฮะ
เพราะฉะนั้นมาลาเรียเนี่ยจะสำคัญที่ว่าการวินิจฉัยต้องซักประวัติครับต้องซักประวัติว่า เคยมีประวัติเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่านะครับ
ครับ
นะฮะรวมทั้งระยะเวลาด้วยนะครับ ว่าระยะฟักตัวของมันนะครับ ว่าจะเข้าได้ไหมนะครับ แล้วฟักตัวโดยทั่วไปของไข้มาลาเรียก็อาจจะประมาณ 10-14 วัน อันนี้ก็ต้องถามคนที่มาด้วยอาการไข้ว่ามีแบบนั้นหรือเปล่า
อืม
เพราะว่ามีความสำคัญว่าถ้า ผู้ที่ทำการวินิจฉัยเนี่ย นึกถึงไข้มาลาเรียเนี่ยก็จะส่งตรวจเขาเรียกว่าฟิล์มเลือด
ครับ
แล้วก็จะดูหรือว่าหาเชื้อมาลาเรีย หรือว่าส่งตรวจชุดตรวจอย่างเร็วเพื่อหาเชื้อมันนะฮะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ซักประวัติ ให้ถึงประวัติการเดินทางเนี่ยก็อาจจะไม่ได้นึกถึงโรคไข้มาลาเรีย ก็อาจจะไป
อืม
ส่งตรวจ แลบอย่างอื่น หรือหาเชื้อตัวอื่น
ครับ
อันนี้สำคัญเป็นลักษณะนี้ ส่วนไข้เลือดออกนี่แน่นอนว่าก็อย่างที่เรียนว่ามีไข้สูงนะครับ แล้วก็อาการอย่างอื่นก็เช่นกันครับ ก็อาจจะไม่จำเพาะมากนักนะฮะการดูผลเขาเรียกว่าผลเลือดเบื้องต้นนะฮะทั้ง เกล็ดเลือดทั้งความเข้มข้นของเลือดอันนี้ก็จะช่วย ในการที่จะวินิจฉัยนะครับ
ครับ
สำหรับโรคของไข้เลือดออก
ฮะ
ส่วนการส่งตรวจแลบก็มีแลบที่จำเพาะเหมือนกันในปัจจุบันก็มีแลบตรวจแบบที่เรียกว่า วินิจฉัยแบบอย่างรวดเร็วนะฮะ อาจจะตรวจแอนติเจนนะฮะในภาษาศัพท์เทคนิคนะฮะ
ครับ
ก็สามารถที่ช่วยวินิจฉัยได้นะช่วยในการที่จะยืนยันว่าเป็นโรคไข้เลือดออกได้เหมือนกัน
อืมครับแล้วถ้าเป็นแล้วเนี่ยคุณหมอครับโอกาสที่จะ มีอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตนี่มีไหมฮะ
ทั้งสองโรคเนี่ย ต้องเรียนว่ามีโอกาสเสี่ยงนะครับถ้าได้รับการวินิจฉัยที่ ไม่ทันท่วงทีแล้วก็ได้รับการรักษาที่ไม่ทันท่วงทีและไม่เหมาะสมนะฮะ
อืม ครับ
อย่างที่เคยเรียนนะครับเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกว่าโรคไข้เลือดออกยังไม่มียาฆ่าเชื้อไวรัสโรคไข้เลือดออกนะยังไม่มี ยาที่รักษาโรคนี้เพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยก็คือการปรับ ความหมายถึงว่าให้สารน้ำที่เหมาะสมในอัตราที่เหมาะสมในรายที่ต้อง นอนโรงพยาบาลนะฮะ
ครับ
แล้วก็ความหมายก็คือว่านะฮะเมื่อพ้นระยะช็อกไปเนี่ยนะฮะ ภายใน 24-48 ชั่วโมงเนี่ยผู้ป่วยจะฟื้นกลับคืนมาได้นะฮะโดยที่ไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะฮะอันนั้นก็คือเป็นลักษณะของโรคไข้เลือดออกที่ต้องมีการ
อืม
เขาเรียกว่าดูแล
ครับ
ในเรื่องของสารน้ำนะครับที่จะได้รับนะครับ ในส่วนของไข้มาลาเรียเนี่ยอันนี้ต้องเรียนว่ามียารักษาที่เฉพาะนะฮะเพราะฉะนั้นการได้รับการวินิจฉัยที่ทันท่วงทีรวดเร็วนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการได้รับยาที่รวดเร็วและทันท่วงทีเหมือนกันนะครับ
ครับ
ยามาลาเรียในปัจจุบันที่ประเทศไทยเราใช้เนี่ยก็ต้องเรียนว่า มีประสิทธิภาพ ที่ สูงนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อได้การวินิจฉัยแล้วได้รับยาที่ถูกต้อง เหมาะสมแล้วเนี่ยก็ จะสามารถหายจากโรคไข้มาลาเรียได้
อืมครับครับได้ครับเอาละครับก็รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับคุณหมอครับขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับนายแพทย์อภิญญานิรมิตสันติพงศ์นะครับรองผู้อำนวยการสำนักโรคติดต่อนำโดยแมลงกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าถ้า ออกมาจากป่าหรือว่าพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของมาลาเรียเนี่ยนะครับเกิดเป็นไข้ขึ้นมาเวลาไปหาหมอบอกด้วยนะฮะว่าเราเพิ่งออกมาจากป่าหมอจะได้เอาตรงนี้เป็นมาตรการหนึ่งในการที่จะไปวินิจฉัยประกอบการวินิจฉัยว่าเป็นมาลาเรียหรือไม่อย่างไรจะได้ส่งตรวจถูกนะครับเพื่อเป็นการป้องกันชีวิตของตัวเองด้วยเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าลือผมไปเฉลยคำถามนะครับวันนี้ ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อบ้านดีหนี้เบาของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับมีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน10ล้านบาทคำถามคือมีระยะเวลาการชำระคืนนานเท่าไหร่นะครับคำตอบคือ25ปีครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ